สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับจุดเตาเข้าครัว เมนูวันนี้เราจะมาชวนทำผัดเปรี้ยวหวานทานกันค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนนะคะ นำหมูมาหั่นสไลด์ค่ะ หั่นเป็นชิ้นบางๆ ไม่ต้องหนามากนะคะ จากนั้นเราก็จะนำพริกหยวกค่ะ มาหั่นเป็นชิ้นพอคำแบบนี้นะคะ หั่นประมาณหนึ่งนิ้วก็พอค่ะ ไม่ต้องหั่นชิ้นใหญ่มาก แล้วก็หั่นต้นหอมค่ะ หั่นเป็นชิ้นประมาณนิ้วครึ่งถึงสองนิ้วก็พอนะคะ นำหอมใหญ่มาหั่นครึ่งแบบนี้ค่ะ แล้วก็นำอีกครึ่งหนึ่งนะคะ มาตัดแบบนี้ค่ะ หั่นเป็นสี่ชิ้นแบบนี้นะคะ มะเขือเทศก็เช่นกันค่ะ หั่นครึ่งก่อนนะคะ แล้วก็หั่นอีกครึ่งหนึ่งค่ะ แตงกวาก็เช่นกันค่ะ หั่นแค่ประมาณนิ้วหนึ่งก็พอนะคะ หั่นเป็นชิ้นพอคำค่ะ แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือสับปะรดค่ะ หั่นเป็นชิ้นๆพอคำแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องชิ้นใหญ่มากนะคะ หลังจากเตรียมวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อย แล้วก็มาลงมือทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ วันนี้เลือกใช้เป็นน้ำมันหมูนะคะ หลังจากนั้นพอเราใส่น้ำมันหมูลงไปเรียบร้อยแล้ว ให้เราใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ น้ำมันไม่ต้องร้อนก็ได้นะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ค่อยๆผัดให้หอมค่ะ ให้กระเทียมเจียวกับน้ำมันมีความหอมโชยขึ้นมานะคะ พอกระเทียมเจียวเริ่มได้ที่และส่งกลิ่นหอมโชยขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ใส่หมูหั่นสไลด์ลงไปเลยค่ะ เราจะทำการผัดหมูกับกระเทียมให้เข้ากันอีกทีนึงนะคะ ให้หมูมีความสุกประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นี่ค่ะ พอหมูเริ่มสุกตัวดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่สับปะรดลงไปก่อนค่ะ เคล็ดลับอีกหนึ่งอย่างในการผัดเปรี้ยวหวานให้อร่อยนะคะ หลังจากที่เราใส่สับปะรดลงไปแล้ว พอเราผัดไปสักพักนะคะ ให้ปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่งค่ะ ให้ตัวน้ำสับปะรดเข้าคายความหวานความเปรี้ยวออกมาค่ะ พอน้ำสับปะรดเริ่มคายตัวออกมานะคะ เราก็จะมาปรุงรสชาติกันเลยค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ ตัดหวานด้วยน้ำตาลทรายค่ะ เพิ่มสีสันและรสชาติด้วยซอสมะเขือเทศค่ะ แล้วก็ดึงความเปรี้ยวด้วยน้ำส้มสายชูค่ะ แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็จะทิ้งไว้แบบนี้สักพักนะคะ เพื่อให้น้ำซุปเขางวดลงค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้น้ำซุปเขาก็เริ่มงวดลงแล้วนะคะ พอได้ที่แล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่เครื่องกันเลยค่ะ ใส่หอมใหญ่ลงไปค่ะ ตามด้วยพริกหวานค่ะ มะเขือเทศค่ะ แล้วก็แตงกวาค่ะ จากนั้นก็ทำการผัดคลุกเคล้าทุกอย่างเข้ากันเลยนะคะ ไม่ต้องผัดนานค่ะขั้นตอนนี้นะคะ ผัดแค่ให้ผักที่เราใส่ไปสลดลงแค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ แล้วก็ใส่ต้นหอมโรยลงไปค่ะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบนึงนะคะ แค่นี้เราก็จะได้ผัดเปรี้ยวหวานที่แสนอร่อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดเปรี้ยวหวานเมนูในวันนี้ที่เรานำมาเสนอนะคะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ แถมอร่อยด้วยนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยเข้ากันทีเดียวเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้จุดต่อต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้กันต่อไป แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณสวัสดีค่ะ